กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการครับหลวงพี่
ครับเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่
ครับ
มาตามนัด
ครับมาตามนัดมาตามแนวทาง
ตามนัด พูดถึงว่าพูดถึงว่าลาวเนาะลาวให้สังเกตเบิ่งเด้อโยมพ่อโยมแม่ลูกสังเกตเบิ่งหลายหลายเทื่อแล้วถ้ามันเข้าน้อยแล้วมันจะบ่ไปลาว
เพื่อนบ้านเมื่อนี้ครับ ได้ละ
ส่วนส่วนหน่อยที่มันจะ เข้าทั้งน้อยทั้งลาว
จ้ะ
ให้สังเกตเบิ่งถ้าผู้จะซื้อแตะลาวนั่นให้สังเกตเบิ่งน้อยสามน้อยนั่นล่ะ
เอาอันกระดาษเอาให้เรา
ให้สังเกตเบิ่งน้อยสามน้อย ถ้ามันเข้าน้อยแล้วบ่ต้องไปซื้อลาว
ที่เป็นจั่งซั้น
หรือจะซื้อทั้งน้อยทั้งลาวก็ได้
ส่วนมากสิเป็นจั่งซั้นบ่หลวงพี่
แม่นส่วนมากมันจะเข้าทั้งน้อยทั้งลาว
แม่น
ครับ
ถ้ามันบ่เข้าน้อยแล้วมันจะไปเข้าลาวถ้ามันเข้าน้อยแล้วมันจะบ่ไปเข้าลาว บอกไปเว้ามาลูกก็งงนี่ <laughs> ทั้งน้อยทั้งลาว
จังว่าอั่นบ่ทันได้อยากเอาไทยล่ะมื้อนี้
บ่
มันมันมันสิสับสน
ไทยไทยลูกก็มีให้
ครับ
โอ้เฮ็ดเราตรงกับเลขมื้อนั้นอีหลีแต่แต่มาเปลี่ยนมาเปลี่ยนตัวหนึ่ง เฮ็ดแล้วมันฝันฝันว่าตำรวจจับ
ครับโอ
ไล่จับเล้ยมื้อคืนนี่
โอ้
ฝันดีตัวนี้
มื้อนี้เอา
แม่น
คือจังมื้อนั้นฝันว่าตำรวจจับบ่หือมื้อ
บ่ว่าฝันว่าเลขมันออกตัวมันก็ออกหกแปดอีหลีแต่ว่ามันไปออกน้อย ออกหกแปดกับสามแปดมื้อนั้นเข้าทั้งสองน้อยเลย
อืม
มื้อนี้วันที่
ยี่สิบสี่
เป็นไดโยมพ่อเศร้าเราบ่
ใกล้แล้วว่าจ้ะ
อ่าเดี๋ยวรอเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ลาวพัฒนาวันนี้นะครับ
เฮ้ย
อืม
มีไปหมดติ
โทอยู่เมิดมือรถโยมก็ได้ น้อยแล้วเนาะ
นี่เป็นลาวพัฒนานะครับ
เลขแห้งน้อยตัวที่มือนี่
อืม
มือนี้แห้งหน่อยแห้งแข็งเต้โอ้นั่นล่ะเพิ่นมัก
บ่เรียกบ่มีเก่าได้หน่อย น้อยโตลง
ทำนี่หนึ่งเลข อย่าฝ่าต่อ
ครับ
ขออนุญาตคนเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าฝ่าโทรมาแล้วตอนนี้
ยี่สี่ก ค
ลาวพัฒนาหลวง มื้อนี้
สังเกตเบิ้งเบิ้งน้อยเด้อถ้าพูดจะซื้อจะเล่า สังเกตเบิ้งสามน้อยนั่นละ
คันออกน้อยแล้วบ่ต้องไปลงทุนลาวก็ได้แม่นบ่หลวงพี่
แม่นหรืออยากลงทุนทั้งลาวทั้งน้อยก็ได้เพราะว่าบางเทื่อ มันก็ไปทั้งน้อยทั้งลาวแต่ส่วนมากถ้ามันเข้าน้อยแล้วมันจะบ่ไปลาว เด้อ เลขสามคู่หนึ่งหมื่น
ค่ะ
หน่อยๆแข็งๆนะครับ
โอ้
แม่น
หลวงพี่
หน่อยๆแข็งแข็ง
วงกลมไหมนะครับ
เน้นตัวใดจ้ะ
บ่
วงกลมให้แน่ สองหนึ่งห้าแปด
อืมสุดยอดสุดยอดเลขสามหาง
ห้าแปดห้าสองหนึ่งกับห้าแปดตัวเน้น
แม่นเลขมีซ้ำนี่หนึ่งหมื่น
จ้ะกับห้าห้า
ไปนอยแล้วสิบ่มาลาว
ให้สังเกตเบิ่งเด้อ
ไปแล้วไปเรื่อยตัวนี้บ่มา
ให้สังเกตเบิ่งเอาเห็นบ่พอ
กลับน้ำใน
ห้าแปดห้า
ครับ
เด้อ
สองหนึ่ง
กลับด้วยนะคะ
เลขสามตัวก็กันนั่นก็สามสามประตูหนึ่งเออเล่นหกเล่นสามประตู
แม่นมีสามประตู
ห้าแปดห้าหรือแปดห้าห้าหรือห้าห้าแปดก็ได้
จ้ะ
กับสองหนึ่งเลข
คัน ส่วนมากถ้าไปน้อยและสิบ่ไปลาวแม่นบ่หลวงพี่
แม่น ให้สังเกตเบิ่งสามน้อยอ่ะน้อยพิเศษปกติวีพีให้สังเกตเบิ่ง
ครับ
ถ้ามันเข้าแล้วเข้าน้อยสามน้อยนี่เรามันจะบ่ไปเล่าส่วนมาก
เลขชุดนี้เป็นเลขขอภูมิมันบ่หลวงพี่
แม่น
หลวงพี่
เลขขอมาขึ้น
เลขขอภูมินะครับ บ่แม่นเลขฝันเนาะ
แม่น
เลขขอภูมิเจ้าที่
น้อยทั้งน้อยทั้งน้อยทั้งเล่าว
แนวทางเพื่อนบ้าน เป็นมัดรวมนะครับ
ซื้อทั้งน้อยทั้งเล่าวก็ได้เด้อนี่ตัวเลข น้อย
อืม
เราเรียกว่าน้อยแคนแคน
อืมน้อยๆแข็ง
โอ้แขนมือนี่แขน
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับลูกพี่มื้อนี้
ถ้าว่าลูกมากบ่ลูกก็มักแปดห้าแปดห้ากับสองหนึ่งล่ะให้ให้สังเกตเบิ่งถ้ามันเข้าน้อยแล้วมันจะบ่ไปเล่า
ครับ
ถ้าว่ามักบ่ลูกมักมักอยู่
มักวัดสุโต
แม่น
เฮาเฮาไปน้อยเทละน้อยเทละน้อยก่อน
ครับ
ครับ
เลขบ่หลายหาง
ไปน้อยก่อน
แต่ว่าหาหากลับน้ำในเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
กลับไปทางไหนล่ะพอสองสองบ่
ครับ กลับกลับให้
ก็ไปสองสองบ่พอ
<laughs> ให้เพิ่นกลับเอา
คืออยู่
งามอยู่เลย
อย่าลืมกลับห้าห้าด้วย
มักเลขตองบ่พอ
อ๋อแล้วแต่พี่น้องพูดถึง
แปดห้าแปดห้านี่นะ
บ่
ให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาเอาเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเด้อ
น้อยเล่า
เออมัน สกใจยับไป โอ้เจ็บท้อง เพาะมาหาเลย
กินข้าวก่อนแม่
กินแล้วก็มา
มัว
เอาแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ ตัวเลขแนวทางของหลวงพี่โต้งนะครับ นอยลาว
หน่อยเล่า
ครับ
ว่าไปเก็บเห็ดบ่แม่
สามตัว ห้าแปดห้า
ไปห้องน้ำ
โอ้
สองหนึ่งห้าห้าแปดห้านะครับ
เลขน้อยแค้นๆ สามตัวกับสามบัตสามเอ็นสามประตูเอา
สามประตูมีสามชุด
สามตัวก็มีสามชุดแค่นั้นเนาะง่ายเมื่อนี้
แม่นสามประตู
เอาถ่ายคลิปแล้วหลวงพี่มีอย่างฝากถึงพี่น้องที่นิมนต์เด้อครับ
โอ้เอา ลูกก็ จังไดล่ะมาอยู่วัดวัดใหม่ งวดเมื่อกี้พูดถึงว่ารัฐบาลนั้นลูกก็พลาดเองพลาดเองแต่ว่างวดนี้ลูกมั่นใจว่าว่าบ่พลาด
อืม
เพราะว่าเพิ่นมาย่ำย่ำย่ำแล้วมันก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่
ครับ
ยังเป็นตัวเก่าอยู่แต่มันเปลี่ยนเปลี่ยนแค่ตัวเดียว
อืม
เปลี่ยนแค่สองตัว สามตัวยังคือเก่า พูดถึงว่านั้น แล้วเดี๋ยวนี้ลูกก็กำลังจะเทเอาหินเขาเทเอาหินเขาเทแล้วเทปูน
ครับ
ของมันจืดมันเนี่ยมันเป็นวัดป่า
ครับ
วัดป่าถ้าอยากมากินมาท่านร่วมกินร่วมท่านน้ำลูกก็ มาเด้อโยมพ่อโยมแม่ก็ได้หรือจะผ่านทางช่องโยมพ่อโยมแม่ก็ได้
ครับได้คือกันครับ
หรือจะโทรมาหาเบอร์ลูกก็ได้คือกัน
ครับ
สอบถามว่าทางวัดขาดอหย่างแน่จังซี่ก็ได้
ครับ
เพราะว่าไป
บ่ต้องรอบ่ต้องรอให้มันถูกหวยดอกไปเฮ็ด บางคนมันก็รอแต่ถูกหวยก่อนถูกหวยก่อนเราต้องเฮ็ดก่อนตัวก็อยากถือ
ครับ
เพราะว่าทางวัดเพิ่นก็กำลังเฮ็ดเนาะ
เด้อ แม่น
นั่นเบิ่งได้ค่ะพี่น้องนั่น
แม่นเทยังบ่แล้วดอก
นั่นล่ะเทยังบ่ทันได้แล้ว ยังขาดอยู่
แม่นนากุดนี่ก็สิเอาหินเขามัน รถ ติดรถลมรถ ซี่แพ็คก็ได้
เอาตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
นาคุด
อ่ะ
เป็นนอยลาวหลวงพี่โต้งนะครับ
ก็โอเคเนาะครับกับ ขอบพระคุณหลวงพี่เด้อครับ
พอกันไม่คลิปหนะขอบคุณและสวัสดี
ครับครับ
นะครับขอบคุณพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ครับให้โชคโชคมันมันกันทุกทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
เอารถบอลให้